เสียดายไม่ได้บอกหิวนะ
เรื่องเลยคุณ
ไม่งั้นเจฟจะได้ทอดสะพานให้อ่ะถึงไหนแล้วเนี่ยอ๋อผมบอกคุณ
ครับผม ครับ
Metaverse ยุคนี้อะไรๆมันก็ต้องเป็น Metaverse หมด
ครับผม
ใช่ไหมเจฟเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะเที่ยวงานอีเวนต์โดยที่
อยู่บ้านได้ เพราะว่าจะใช้ VR ในการเที่ยวได้
ถูกต้องครับเจฟแล้วในงานนี้ครับ Central Entertainment Watch Fair เนี่ยเราจัดให้แล้วสำหรับกิจกรรมนี้คือลูกค้าเองเนี่ยสามารถที่จะใส่แว่น VR ครับและสามารถที่จะซื้อสินค้าภายใน
ว้าว
Metaverse ของเราได้อ่ะเดี๋ยวเราดูให้ดูตัวอย่างแล้วกันนะฮะมาเดี๋ยวจะลองให้
ให้ผมเหรอครับ
เจฟใส่ แล้วก็มีเดี๋ยวมีทีมงานอีกคนหนึ่งช่วยแล้วเดี๋ยวผมเองเนี่ยจะเล่าให้ฟังว่าคืออะไรนะครับอ่ะทุกคนครับเดี๋ยวให้เจฟใส่ก่อนเนาะนี่อ่ะขออนุญาตนะครับคุณทุกคนสามารถมีโอกาสเที่ยวได้หมดนะครับผมไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนคุณจะอยู่เมืองนอกก็ได้
โอเคครับ
นะฮะคุณก็สามารถที่จะเที่ยวงานของเราได้นะครับผมซึ่งคุณสามารถที่จะเข้าไปดูนาฬิกากว่า10แบรนด์ครับในงานนี้ได้เลยและคุณสามารถที่จะสแกน QR Code แล้วก็ชำระเงินผ่าน Chat and Shop ได้อันนี้ก็เป็นช่องทางนะฮะที่เวลาคุณมาช็อปกับ Central Department Store เวลาดูในไลฟ์นะฮะก็สามารถได้เหมือนกันอ่ะทีมงานครับ มาด้วยไหมฮะเดี๋ยวเราจะมีคนช่วยตอนนี้เจฟเห็นอะไรบ้างครับในนี้เห็นอะไรหรือยัง เห็นนาฬิกาเนาะตอนนี้เห็นเป็นนาฬิกาอยู่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในห้องเนี่ยมันก็จะมีอะไรนอกเหนือจากนั้นนะครับอ่ะทีมงานช่วยมาหน่อยเร็ว
ครับ
นะฮะ อ่ะ โอเคโอเคโอเคอ่ะตอนนี้เจฟเข้ามาในห้องแล้วเนาะเจฟเองเนี่ยนะครับเห็นนาฬิกาหรือยังตอนนี้
ครับ เห็นใหญ่มากครับ
นาฬิกาเรือนใหญ่มากเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมี10แบรนด์ด้วยกันนะครับก็ให้เจฟครับกดปุ่มนี่เลยครับจอยสติ๊กทีมงานช่วยขึ้นมาได้ไหมฮะมาแนะนำเจฟนิดนึงครับผมมาเดี๋ยวผมจะได้ช่วยดูนะครับผมว่ามาประกบเจฟเลยครับประกบเจฟเลยครับนี่มีไหมฮะมาเลยวิธีการอย่างไรอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับณตอนนี้เนี่ย นี่คือห้อง Metaverse ของเรานะครับก็ภายในห้องเนี่ยสิ่งที่เจฟเห็นณตอนนี้คุณจะเห็นแบรนด์ต่างๆครับอย่างเช่นตอนนี้เจฟเขาก็จะเห็นเป็นนาฬิกากับแบรนด์ Oris นะครับเป็นนาฬิกาจากแบรนด์ Grand Seiko และแบรนด์อื่นๆเหมือนกับเราอยู่ในงานอีเวนต์งานหนึ่งนะฮะซึ่งตัวเจฟเองเนี่ยเขาจะมีจอยสติ๊กอยู่ที่มือ เจฟเองสามารถที่จะเลื่อนตัวเอง เข้าไปสู่แบรนด์ต่างๆได้ยกตัวอย่างนะเจฟอาจจะชอบแบรนด์ Mido แบบนี้ครับเจฟสามารถที่จะกดปุ่มจอยสติ๊กเพื่อให้ตัวเองเด้งไปที่แบรนด์นี้เพื่อไปดูนาฬิกาใกล้ๆได้และถ้าตัวเจฟเองชอบจะมีตัว QR code ขึ้นพร้อมบอกราคาอยู่อย่างตัวเนี้ยOris มีบอกราคาศัพท์มือถือเพื่อที่จะไปเข้าสู่ช่องทางการชำระเงินใน Chat and Shop นี่เป็นช่องทางของ Central Department Store ครับทุกคนก็เหมือนกับว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเนี่ยคุณก็สามารถที่จะมาร่วมกิจกรรมกับเราได้นะครับแต่ว่ามันก็จะมีฟังก์ชันที่ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยสามารถเล่นเป็นเช่นการสร้างอวตารขึ้นมาการสร้าง Account ขึ้นมาก่อนนั่นเองครับนี่เห็นไหมฮะ นี่ครับนี่คือสิ่งที่เจฟเห็นอยู่นะตอนนี้ครับเนี่ยก็จะมีนาฬิกาเรียงๆกันทั้งหมด10แบรนด์ด้วยกันนะฮะเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยก็ถือว่าเปิดประสบการณ์ในการช็อปครับกับงาน Central Ultimate Watch Fair อีกหนึ่งช่องทางนะครับผมเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้มามีประสบการณ์ร่วมกับพวกเราแล้วก็จะได้แบบ เข้าสู่ยุคแบบ Metaverse แบบเต็มตัวจริงๆนะครับผมซึ่งจริงๆเราจะมีตัวแอปด้วยนะครับผมนี่ แอปของเราชื่อว่า Spatial นะครับแอป Spatial ตัวนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันตัวนี้มาแล้วคุณสามารถที่จะเลือกปรับเปลี่ยน background ปรับเปลี่ยน เดินซ้ายเดินขวาได้ เห็นไหมฮะนี่ หล่อทุกย่างก้าวนะครับผมนี่เดินได้หมดสลับสลับได้หมดนะครับผมเป็นตัวอย่างดีๆนะครับนี่เห็นไหม นี่ อยู่ในคอนเซ็ปต์ตลอด ถ่ายภาพนิ่งด้วยนะ ถ่ายภาพนิ่งถ่ายภาพนิ่ง นี่ เจ๊บอกเบื่อแล้วถ่ายภาพนิ่งอยากถ่ายพรีเวดดิ้งดีกว่า <laughs> ถามเจฟหรือยังอ่ะก็เนี่ยแหละก็เป็นตัวอย่างอ่ะเดี๋ยวให้เจฟหมุนรอบตัวก่อน เจฟหมุนรอบตัวไป นี่เห็นไหมฮะ ก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าเวลาลูกค้าสนใจคุณสามารถสแกน QR code นะครับคุณจะใช้ iOS ใช้ Android มาทั้งที วันนี้ครับถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนครับที่เข้ามาเที่ยวชม Metaverse ของเราและแคปหน้าจอและโพสต์รูปบรรยากาศใน Metaverse ลงไปในโซเชียลของคุณครับไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook ครับคุณติด Hashtag คำว่า Central the Ultimate Watch Fair นะครับลงไปด้วยแต่ยังไม่พอให้คุณแท็กหาเพื่อนๆของคุณด้วยสัก2คนครับเมื่อทำตามขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วให้คุณเนี่ยติดต่อทีมงานเพื่อรับ voucher ส่วนลด100 บาทได้เลยแต่ต้องใช้เฉพาะงานนี้ถึงวันขอโทษนะครับอ่ะมาเลยเดี๋ยวให้ทีมงานช่วยเก็บอุปกรณ์นิดนึง อ๋อเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนเนาะได้ ให้ทีมงานช่วยจัดแต่งทรงผมก่อนเนาะ
เริ่มงงแล้วผมอยู่ที่ไหน
แล้ว
เธอคนนี้ เธอบอกเราไปตรงนี้ สิ่งที่เก็บไว้ในใจดวงนี้ บายบายอย่าบอก แต่เธอวันนี้ไม่ได้พูดทุกอย่างไปแล้วเมื่อไรก็จะได้รู้ ความจริงในใจที่
สุดยอด
ขอบคุณครับ
โอ้โหผมรู้แล้วว่าทำไม แฟนคลับถึงแบบรักเจฟได้ขนาดนี้
ใช่ครับเพราะเขามาช่วยผมร้องตอนที่ผมร้องผิดเนี่ยแหละครับ
เอาเหรอ เมื่อกี้ร้องผิดเหรอเออเฮ้ยโหนอกจากหล่อนิสัยดีความสามารถเยอะนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยนะครับผมยังใจดีด้วยนะครับผมอ่ะก็ช่วงท้ายแล้ว
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะให้เจฟเนี่ย ฝากนิดนึงดีกว่าสำหรับงานดีๆแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวให้ฝากผลงานฝากทุกอย่างให้หมดเลยเอาเป็น ผลงานก่อนดีไหม
ครับผม
แฟนๆรออยู่สำหรับไม่เป็นซีรีส์หรือซิงเกิลใหม่ๆเชิญครับ
ครับ ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะฮะวันนี้ผมเพิ่ง กลับมาจากเกาหลีนะครับ
ว้า
เมื่อเช้านี้
ว
ก็เดี๋ยวจะมีซิงเกิลที่ collab ครับกับศิลปินเกาหลีที่จะ
เฮ้ย
ได้กลับมาให้ติดตามกันแน่นอนครับผม ฮะแล้วก็ เพลงใหม่ของเจฟเองนะซิงเกิลที่ 5 ครับผมก็กำลังจะออกมาแล้วนะครับผมแล้วก็ฝาก KinnPorsche The Series ด้วยครับผม รับบทเป็น คนที่ ถูกทุกคนหยุมหัวครับ
เฮ้ย
ครับผม
โอ้ยทำไมอ่ะ
แต่นั่นไม่ใช่ผมนะไม่ใช่เจฟนะครับเจฟเป็นคนน่ารักมากครับ
อ๋อ เออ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 
ครับผมแล้วก็ ฝากครับผมวันนี้ตอน1 ทุ่มจริงมีไลฟ์ของ Bible View ด้วย ฝากเข้ามา Bible View ได้ครับผมวันนี้นะครับผม
เออ
ครับ <laughs> ครับแล้วก็ฝากงานดีๆนะครับผม Central The Ultimate Watch Fair นะครับผมก็อย่างที่บอกคือในการเนี่ยมันคือบ่งบอกไลฟ์สไตล์ของเรานะครับผมแล้วก็จริงๆในงานนี้ก็จะมีทุกๆไลฟ์สไตล์ของเราที่เราเป็นเนี่ย
อืม
เราก็สามารถไปดูได้ว่ารุ่นไหนที่เราชอบอาจจะมีรุ่นที่แบบราคาสูงอะไรเงี้ยแต่ว่ารุ่นที่ราคาสูงเนี่ยมันก็เป็นการ investment piece ที่แบบในอนาคตราคามันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยผมก็จริงๆแล้วก็ผมว่า
เออใช่ อ๋อ
พอได้มาดูจริงๆวันนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันมีหลายรุ่นมากที่เราไม่เคยเห็นแล้วก็รู้สึกว่าแบบ
อ๋อ
ประหลาดใจมากอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันแปลกตามากแล้วก็ modern จริงๆครับผมก็ยังไงก็เชิญชวนเข้ามาครับผมทุกคนที่
อ๋อ เออจริง
อยู่ใกล้ๆแถวนี้นะครับผม
เออใช่
ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะฮะก็สามารถเดินเข้ามาได้ครับผมแล้วก็วัน
อืม
งานวันนี้จะมีถึงวันที่6นะครับผม
หกทองแล้วที่สำคัญเมื่อกี้ที่พาเชฟไปอ่ะเมตาเวิร์สอ่ะก็สามารถที่จะสแกน
ครับผม
QR code เอ๊ะไม่ใช่สแกน QR code ดิสแกนบาร์โค้ดหรือเปล่า
คุณ
ไม่
หมายถึงเด็กอ่อนคนนั้นใช่ไหม
อันนี้ผมไม่ได้พูดนะผมพูดเองนะ
ก็
ทำไมฮะ
ฝากน้อง
หันมาทางนี้หันมาทางนี้ด้วยไม่ใช่หันธรรมดาคิมหันด้วย
ครับครับ ยังไงก็ฝากคู่พวกเรานะครับผมคิมหันนะฮะกับ
จ้ะ โอ้โหฝากเลย
ปอร์เช่นะฮะรับบทโดยตินสิทธิ์นะครับผมเด็กอ่อยแล้วเล่นนะครับผม
โอ้โห สุดยอดเอาล่ะก็ถือว่าเป็นความสุขดีๆนะที่วันนี้เนี่ยนะครับผมทาง
ฝากด้วยครับ
Central The Ultimate Watch Fair จัดให้กับแฟนๆทุกคนนะครับและอย่างที่เจฟบอกไปเลยนะครับว่าซื้อไว้ใส่เองได้ซื้อไว้ลงทุนได้นะครับผมและที่สำคัญโปรโมชั่นเยอะมากๆนะครับวันนี้ขอบคุณเจฟมากๆนะครับขอให้เจฟสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
งานเยอะๆ
เช่นเดียวกันครับผม
นะครับเจฟครับแล้วก็แฟนคลับเยอะๆแบบนี้เลยแล้วถ้าเกิดว่า
เช่นเดียวกันครับผม ครับผม
ขอให้แฟนคลับเยอะขึ้นเรื่อยๆครับผมเยอะขึ้นเรื่อยๆเลย
ขอพูดนิดนึงแล้วกันเพราะว่าจะไปแล้วก็
ได้ครับเจฟเชิญ
ทุกครั้งที่ได้มาเจอทุกคนมันมีความสุขจริงๆเราอยากเจอกับทุกคนทุกวันเลยมันเป็นไปได้ไหม
จริงเหรอ
ฉันจะหาเงินมาเพื่อคุณ
ที่
ฉันจะไปทำงาน ผมล้อเล่นนะครับผม
อยากเจอทุกวัน
แค่มาเจอกันผมก็ดีใจมากแล้วครับผมขอบคุณที่ทุกคนก็คือแบบน่าจะเพิ่งเลิกงานหรือเพิ่งเลิกเรียนมาอะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่มาเจอกันแล้วก็ขอให้ทุกคนกลับบ้านอย่างปลอดภัยครับผม
ใช่ไหม สุดยอด สุดยอดวันนี้เจฟใส่เสื้อตัวเล็กมาเพราะอยากให้รู้นะว่าชอบครับ
ครับผม โอ้ย ครับอย่างนี้มันควรต้องถอดแล้วแหละ
เฮ้ยไม่ถอด
ผมล้อเล่นผมล้อเล่น
ไอจีไหมไอจีไหมฝากไอจีไหม
ครับผม
เอายังนะ
ยังครับผม
ไม่รู้อันนี้เป็นแอดมินใช่ไหม
ผมทุกโซเชียลมีเดียใช้ชื่อเดียวกันบอกผมก็ ให้Saturday ฝากแล้วกันครับผมเจ
เจอะไรฮะ โอ้โห
ครับผมเจฟซาเตอร์ครับ
โอ้โหจับใจมากจับใจความไม่ได้เลยเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ สุดยอดเจ๊บอกว่าไม่ต้อง follow หรอก IG แค่ falling in love with me ก็พอแล้ว
โอ้โห คนนี้เขาแน่นอนจริงนะคุณ
ได้ไหมนะครับผมเดี๋ยวผมจะตามไปกดไลค์รูปคุณ
โอเคได้ครับ โอเคครับเยี่ยมเลยครับผมนะครับผม
สุดยอดมากผมจะไป follow ด้วยเดี๋ยวผมจะบอกให้เพื่อน follow คุณให้หมดเลย
ได้คุณมาคอมเมนต์มุกของคุณในคอมเมนต์
ได้
คอมเมนต์ผมก็ได้
เจฟเผื่อเอาไปใช้เนาะ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณเจฟมากๆนะครับอย่าลืมนะมาช็อปกับ
ครับ
Central The Ultimate Watch Fair หรือสะดวกสาขาไหนไปช็อปที่ Central เท่านั้นนะครับผมขอบคุณมากครับผมเจฟโอเคครับผมเสียงกรี๊ดดังให้กับเจฟด้วย
ขอบคุณครับ
เอาละระหว่างที่เจฟถ่ายรูปไปขออนุญาตขายของ
ครับผม